สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ ลุงธงป้าแตนครับ มื้อนี้ก็เข้าหมายป่าบ้านหนองแปกครับ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ในเสาร์วันที่ 8 กันยาครับ 2565 ครับ ไปครับ ไปลุ้นนำกันครับ ว่าสิหมานบ่ครับ
ไปกันจ้า
มาเก็บมาดอกนี้ พอแล้วครับ พอแล้วพี่น้องเอ้ย
ดอกแรกแหกหมานจ้ะ
ดอกแรกแหกหมานเก็บก่อนเลยครับ เห็ดกอครับ งามครับ ยังมืดอยู่เด้อพี่น้อง มาแต่เช้าเนี่ยครับ ยังสลัวสลัวอยู่ครับ
เห็ดขาวดินจ้า เอาเห็ดขาวดินอีกจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งเณรน้อยจ้า
ครับ เห็ดกออีกครับ
เห็ดขาวดินจ้า อีกดอกจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกยังแข็งอยู่จ้ะพี่น้อง เอาอีกจ้ะ จ้ะ อยู่โกนไม้พุ้นพี่น้องเอ้ย จ้ะ โอ้ย เอาบ่ได้เลยจ้ะ จ้า รอหาอีกจ้ะ เห็ดแดงซ้ำจ้ะ เห็ดหลังแหล่จ้ะ
เอาละครับพี่น้องพ้อเห็ดกอครับ งามครับ ดอกนี้ดอกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย งามขนาดครับ
เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งขาเนี่ยจ้ะลุงธง
ครับ
ขาอวบๆเลยจ้ะ
ใหญ่งามๆ
ดอกหนึ่งจ้า
ครับ รอเบิ่งใหม่ครับ เอาเห็ดรังแหล่ต่อครับ อีกสองดอกเอาทีนึง ครับ ดอกหนึ่งครับ เห็ดรังแหล่อีกแล้วครับ
นี่เด้ลุงธง อีกดอกหนึ่งจะเอาได้บ่นี่
เดี๋ยว ผมว่าขี่ก่อน เอาดอกนี้ก่อนครับ
เอาเบิ่งดอกนี้เอาได้บ่
ไปอยู่ครับ เอาดอก
จ้ะ
ดอกงามๆเลยครับ สี่ห้าดอก ดอกยังแข็งอยู่ครับ เห็ดรังแหล่ครับ นี่ครับ ดอกนึงครับ เห็ดขาวดินครับ ตรงนี้หน่อยครับ
เห็ดแดงจ้า เห็ดรังแหล่จ้า
เก็บของไข่เด้อพี่น้องบัด ย่างจนอ้อมโคกพี่น้องเอ้ยกำลังเพาะ
เห็ดอืดแห้งเด้อจ้ะช่วงนี้
เห็ดหายากแห้งครับช่วงนี้ฝนตกพามันครับ ในช่วงเห็ด ไหวนี่หายากครับพี่น้อง ย่างอ้อมโคกก็บ่ทันเห็นอยู่
เห็ดหลังแหล่จ้ะ เห็ดขาวดินจ้า เห็ดหลังแหล่จ้า จ้ะ ฝนตกลิ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยฝนตกแล้ว เห็ดก็บ่ค่อยเห็นแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดเริ่มออกห่างๆจ้ะ ไปย่างไกลเติบจังพอเห็ดแน่จ้ะ ฝนก็ตกปล่อยๆมาแล้วเด้อจ้า รอหาอีกก่อนจ้ะ
เอาเห็ดกอครับ ดอกงามๆครับตุ้มงามๆใหญ่ๆ เอาผีครับ
เดินเลยตามอีกแล้วจ้ะ ดอกแดงๆเลยจ้ะพี่น้อง
จุ่มกำลัง สิพ่นดิน จุ่มใหญ่งามนะ จุ่มนะครับ เบิดบ่ เอาเห็ดขาดินครับ เอาได้บ่เนาะ แข็งเลย ฝนกระตกพี่น้องเอ้ย เอาเห็ดผึ้งขมิ้นครับ เอาได้อยู่พี่น้อง
ฝนบ่ทันหยุดอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดแดงจ้า
เอาเห็ดไข่ดงครับ ดอกใหญ่งามๆเลยครับ นี่ครับดอกนึง เห็ดไข่ดงครับพี่น้อง ลักษณะดอกมันหอมคือกันครับ แกงแซ่บด้วยกันครับ
ไปจ้ะ เลาะหาอวยเมือแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง ฝนก็ตกจ้ะ แต่ก็ตกบ่แฮงดอกจ้ะ ก็จ้ะ ก็ถ้าเบิ่งเด้อจ้ะว่าลุงธงกับป้าแตนสิได้เห็ดหลายปานใดจ้ะ พากันเลาะหาเมืออีกก่อนจ้ะพี่น้อง เห็ดแดงซ้ำจ้ะพี่น้อง ฝนตกใส่จ้ะ
ครับ ถึงแน่นอนครับ เห็ดทาฝนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ฝนตกรินครับ นี่ครับ บรรยากาศฝนตกรินพี่น้องเอ้ย เราเห็ดกอครับ ตอนสิกลับบ้านพี่น้อง ฝนตกอย่างหนักเลยครับวันนี้ ครับ มาเอาเห็ดกออีกครับ ก่อนสิกลับบ้านครับพี่น้อง อยู่ข้างรถเลยครับ เอาทีครับ ดอกงามครับ เรามาเอาเห็ดกออีกครับ ดอกจูมพี่น้อง
พ้อเห็ดไก่โลดจ้ะ สิอวยเมือละจ้ะ
มันตอนสิออกเมือครับพี่น้อง
จ้ะ
ครับมาเอาอีกครับ สองจุ่มครับพี่น้อง
หมานเห็ดบัดสิเมื่อจ้ะพี่น้อง เห็ดกอจ้ะ
งามครับ มันอยู่ข้างรถเลยพี่น้องเอ้ย
มันอยู่ข้างรถเด้อจ้ะ ลุงธงสรุปให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะจ้ะ
มาครับมาเบิ่งยอดเห็ดกันครับ
จ้าเบิ่งยอดเห็ดลุงธงกับป้าแตนเด้อจ้าว่าสิได้หลายส่ำใด
ได้เกือบเต็มตาน้อยอยู่ครับ มีเห็ดกอเห็ดผึ่ง ไข่ครับเห็ดผึ่งเน้นน้อยก็ได้ครับ เห็ดขาวดินเห็ดลังแหล่ครับเห็ดร่วมครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้
ที่เน้นๆก็สิเห็ดกอเนาะจ้ะลุงธง
ครับได้มีแต่ดอกงามๆอยู่ครับ
เอาจ้าบอกลาพี่น้องจ้า
เอาละครับพี่น้องทำมากกะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ ช่องน้องใหม่คือเก่าละครับ สำหรับมื้อนี้ลุงธงกับป้าแตนก็สิได้ขอตัวกลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า